ต่อไปเป็นผลกลุ่ม ผลกลุ่มก็คือผลที่เกิดจากรังไข่หลายรังไข่ หรือกลุ่มของรังไข่ในดอกเดียวกันของดอกเดี่ยว รังไข่แต่ละอันจะกลายเป็นผลย่อยหนึ่งผล โดยมีลักษณะดอก โดยลักษณะของดอกที่จะกลายเป็นผลกลุ่มนั้น จะเป็นดอกหนึ่งดอก และมีรังไข่หลายอัน เช่น ผลน้อยหน่าสตรอเบอรี่ อ่ะ อย่างผลน้อยหน่าเนี่ย หนึ่งผล แต่มีหลายเมล็ดมากเลยนะนักเรียน แล้วแต่ละเมล็ดเนี่ยเราก็สามารถเพาะได้เยอะมาก มันก็จะสามารถกลายไปเป็นต้นได้หลายต้นในหนึ่งผล อย่างสตรอเบอรี่ก็เหมือนกันนะคะนักเรียนเห็นไหม จุดๆเนี่ยเหมือนเม็ดงาเนี่ยมันคือเมล็ดมันแล้วก็สามารถเอาเมล็ดมันเนี่ยไปเพาะได้ อันนี้เขาเรียกว่าผลกลุ่มนะคะนักเรียน ต่อไปอันนี้จะเป็นผลที่กินได้แล้วก็กินไม่ได้ ผลที่กินได้ก็คือ ผลไม้ทั่วไปเลยนักเรียนส้ม มังคุด เงาะ ทุเรียน ลำไย แอปเปิ้ล มะม่วง อะไรอย่างเงี้ยสามารถกินได้ แต่ผลที่กินไม่ได้ก็คือ อันนี้จะเป็นลูกสนนะนักเรียน นักเรียนรู้จักไหม เป็นต้นสนลูกมันก็จะเหมือน เหมือนไม้เลย ไม่สามารถรับประทานได้นะ อันนี้เป็นผลที่กินไม่ได้ ต่อไปเป็นลำต้น ลำต้นพืชเนี่ย ก็จะมีหลายแบบนะนักเรียน มีทั้งเป็นแบบเป็นป้อง แบบตั้งตรง แบบมีหนาม อ่า ตัวอย่างเช่นแบบมีป้องก็จะเป็นพวกต้นไผ่นะนักเรียน เพราะว่าต้นมันเนี่ยจะเป็นป้องๆเนาะ ต้นที่ตั้งตรงก็คือ พวกต้นมะพร้าว ต้นตาล อะไรพวกนี้ ส่วนต้นที่มีหนามก็คือพวกต้นกระบองเพชรที่เราเคยเห็นทั่วไปเนาะ อ่า ต่อไปในส่วนของราก รากก็จะมีรากแก้ว รากฝอย แล้วก็ราก รากแขนง รากแก้วเนี่ยก็จะเป็นรากขนาดใหญ่แข็งแรงอยู่ใต้ดินลึก ช่วยยึดเกาะดินทำให้ต้นไม้ไม่โค่นล้มได้ง่าย มาดูที่รากแขนงนะนักเรียน รากแขนงจะเป็นรากที่แตกออกมาจากรากแก้ว อันนี้ก็จะเป็นรากที่ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะคะ อ่า แล้วมาดูรากฝอยเป็นรากขนาดเล็ก รวมกันเป็นกระจุกในดินไม่ลึกมาก ทำให้ต้นไม้โค่นล้มได้ง่าย รากแขนงเนี่ยก็จะเป็นรากของ เอ้ยถ้ารากฝอยเนี่ยส่วนมากก็จะเป็นรากของพวกต้นหญ้าที่เราเห็นตามพื้นน่ะนะเราอย่างพวกต้นหญ้าเราก็สามารถถอนขึ้นมาได้ง่ายๆเลยเนาะ เพราะรากมันไม่ได้แข็งแรงนะคะนักเรียน อ่ะต่อไปนี่ ครูจะเอาความรู้เพิ่มเติมมาให้ก็คือต้นกระบองเพชรนะคะ ต้นกระบองเพชรเนี่ยถือเป็นพืชชนิดหนึ่งที่อยู่ในทะเลทรายได้ เพราะขนาดทะเลทรายแห้งแล้งมาก ต้นกระบองเพชรยังสามารถอาศัยอยู่เจริญเติบโตได้เลยนะนักเรียน เพราะอะไรรู้ไหม เพราะต้นกระบองเพชรเนี่ย สามารถกักเก็บน้ำได้จำนวนมากในลำต้น และมีการเปลี่ยนแปลงจากใบให้กลายเป็นหนามเพื่อลดการคายน้ำ เพราะว่าถ้าต้นเกิดถ้าเป็นใบใช่ไหมมันต้องใช้การคายน้ำเยอะ แต่พอเปลี่ยนจากหนามมาเป็นใบเนี่ย มันลดการคายน้ำและมันก็จะทำให้น้ำที่อยู่ภายในต้นมันเนี่ย กักเก็บได้นานไม่ค่อย ได้เอาออกมาใช้งานนะ มันก็เลยสามารถอยู่ได้ในทะเลทรายนะคะนักเรียน ค่ะวันนี้นะคะ วันนี้ก็จะมาพอพอแค่นี้ก่อนนะคะ เจอกันครั้งหน้าวันนี้ครูจะไม่ให้แบบฝึกหัดนะคะ เดี๋ยวครั้งหน้าครูจะมาให้แบบฝึกหัดนะคะนักเรียน สวัสดีค่ะ